สวัสดีก่อนนะครับ อ่าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ เตรียมความพร้อมยังไงบ้างวันนี้ดูดีดูหล่อมากเลยนะเนี่ย
เอ่อก็เตรียมสีทองมาเล็กน้อยนะครับผมก็เพื่อให้เข้ากับงานเพื่อเข้าพรม
ฮะ ตามคอนเซ็ปต์ของเขาเขาได้ข่าวมาว่าวันนี้เนี่ยบินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมบินมาเมื่อคืนตอนตีสองนะครับผมก็มาถึงวันนี้ก็เพื่อเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับผม
ฮะ แต่แถวนี้คนมารอนานมากเลย ดูดิ เบาๆหน่อยดิ
แฟนคลับน่ารักครับผม
แฟนคลับน่ารักมากถือป้ายมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วล่ะ ถามหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกกดดันไหมฮะกับ
ครับผม
สาขารางวัลนี้กับเกิดแห่งปีครับ
กดดันมากครับผมเพราะว่าเอ่อก็ถือว่าถือ
ต้องเข้าชิงกับใครนะคุณสรยุทธ์แล้วก็โน้ตอุดมด้วย
คือทั้งสองท่านนี่คือสุดยอดแล้วนะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองยังเด็กเกินไปสำหรับเอ่อรางวัลอันนี้แต่ว่าก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเป็นเอ่อเป็นนอมินีกับเขาด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วถ้าพูดถึงสาขาอื่นล่ะเรามีแอบเชียร์ให้ใครบ้างหรือเปล่าฮะ
สาขาอื่นเหรอครับก็แอบเชียร์คุณณเดชน์กับคุณเอ่อยาย่าแล้วกันครับผมน่า
อ่าคู่เกิดได้ไหม
ครับผม
โอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวเราไปสนุกกันข้างในต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะเจนก็อยู่ที่ห้อง Powder Room by Tresemme นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่ อวอร์ดในเมืองไทยเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ เป็นห้องที่ไว้สำหรับดาราซุปเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยนะคะ มาซับหน้าหรือว่ามาเช็คดูซิว่าสวยหรือยังก่อนที่จะออกไปเดินพรมทองของเราในงานวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในห้องนี้เนี่ยสวยขนาดไหนค่ะ ฮัลโหลสาวๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ตายแล้วสวยกันมากเลยนะคะ เนี่ยคนนี้ก็แบบเพชรระยิบระยับ คนนี้ก็ชุดสีแดงเด่นมากใช่ทำไมเมย์เลือกชุดนี้มีคอนเซ็ปต์ยังไงคะเมย์
ก็เขาบอกว่าดำแดงแล้วก็ทองใช่ไหมคะ ก็อยากใส่สีแดงอะรู้สึกว่ามันร้อนแรงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เกิดบ้างอะไรบ้าง
อ่าก็เลยก็เลยเกิดแต่เกิดแน่นอนอ่ะเอออยู่แล้วจริงๆไม่ต้องใส่ชุดแดงก็เกิด เชื่อว่าทุกคนก็เห็นเหมือนกัน และไข่มุกล่ะคะ
ไข่มุกก็หอบแสงมาเองค่ะ ด้วยการปักเพชรก็
เออ
เหตุผลเดียวกันอยากเกิดบ้างค่ะอ่า
เออหน้าหน้าแบบว่า bright เลยนะพอแสงแฟลชมากระทบตรงนี้ปุ๊บเข้าหน้าเราสบายเลยใช่ไหม
คือเทคนิคเล็กน้อย
อ่า งั้นเราไปตรวจทานความเรียบร้อยกันดีกว่าป่ะ มา พี่อ้อยค่ะรบกวนเรียกว่าพี่อ้อยนะคะเจนอยากจะถามว่าพี่อ้อยรู้สึกยังไงบ้างคะกับงานเกิดอวอร์ดครั้งแรกของเราในวันนี้
ค่ะ คือรู้สึกว่าโอ้โหเข้ามาแล้วแบบ เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าเห็นคนในวงการมา top top ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็คนในสังคมด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอองานนี้นี่ยอดจริงๆอะค่ะ
มาแล้วฮะมาถึงผู้เข้าชิงคู่เกิดของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ ดีใจที่ทาง รายการวูดดี้เกิดมาคุยนะครับ ให้เกียรติพวกเราสองคนได้เข้าชิงกับรางวัลคู่เกิดด้วยครับผม
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นตั้งแต่มาถึงแล้วค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ เป็นแค่ผู้เข้าชิง แต่ก็บอกว่ารางวัลของแต่ละคนเนี่ยสามแสนกว่าบาทเลยฮะในมูลค่าบาสเกตได้ไปยัง
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช้เรียบร้อยยัง
ยังยังยังไม่ได้ใช้คือมีมีใช้บ้างบางอันอะไรอย่างงี้ครับ ก็ความจริงแค่เข้าชิงได้ได้ของรางวัลขนาดนี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็ดีใจ happy
ก็ก็เหมือนชนะแล้วใช่ไหมแต่ที่บอกว่าพอใจเนี่ยเพราะว่าคนนี้เนี่ยคุณบอยของเราสองเด้งนี่
อ่าใช่ครับผมเข้าชิงอ่าเกิดมาเปรี้ยงด้วย ก็ได้สองเด้งเลย
อ่า
ถึงบอกว่าแค่นี้คุ้มแล้ว
วันนี้คือมาแบบชิวๆแล้วถือว่าชนะแล้ว
ความจริงก็เรามาให้กำลังใจกันมากกว่า เพราะว่าคนที่เข้าชิงในสาขาเดียวกันเนี่ยก็เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับเกิดอวอร์ดครั้งแรกเลย
ดูอลังการมากนะคะจริงๆแล้วมาถึงสักพักหนึ่งแล้วแล้วแต่เพิ่งเห็นตรงนี้นะคะ
ครับ
บอกเลยว่าอลังการสุดๆค่ะ
วันนี้เตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
ก็โดนกำชับนะคะ ว่าต้องใส่สีดำทองหรือว่าแดงก็คือมีดำมีทองค่ะ
อ่า ครับ
ตามคอนเซปต์ของงานค่ะ
แล้วถ้าวันนี้เราได้รางวัลเกิดมาฮอตจะรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจค่ะเพราะได้ข่าวว่าถ้วยรางวัลนี้มูลค่าแสนกว่าบาท
ครับ
ทำจากเพชรจริงด้วยค่ะ
ครับ
งานของเราใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ อีก ห้า นาทีเท่านั้นใช่ไหมคุณท็อปเห็นใครมาบ้างเนี่ย
โอ้โหคนมาเยอะมากเลย ไม่คิดว่าจะมีเหล่าดาราศิลปินมาเยอะขนาดนี้นะฮะ
เรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยมาอยู่ที่งานเกิดอวอร์ดครั้งแรกของเราอยู่ที่นี่หมดแล้ว
และตอนนี้เพียงแค่ห้านาทีนะครับ งานของเราก็ใกล้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นช่วงหน้ากลับมาพบกับงานที่เวอร์ที่สุด แซ่บที่สุดกับมันที่สุดด้วยนะฮะแห่งปีนี้
ช่วงหน้ามาร่วมกันพลิกโฉมงานประกาศผลรางวัลทุกเวทีของเมืองไทย